สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูม่อนค่ะ มีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องค่ะ นิทานชื่อเรื่องว่า นมจืดอร่อยจัง เรื่องโดยคุณผุษดีจันบาง และภาพโดย คุณสุนีตันประสาท ถ้าเด็กๆอยากฟังนิทานแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ หนูชื่อนะโม อายุสี่ขวบ เป็นเด็กฉลาด ร่าเริง ชอบดื่มนมจืด วันนี้พ่อกับแม่พานโมมาเที่ยวที่ฟาร์มโคนมไทยจอมพลัง ว้าว ดีใจจังเลย ตอนแรกพี่คาวบอยใส่เสื้อแดงแจ๋ มาพาเข้าไปห้องดูวิดีโอ ชีวิตของคาวบอยเมืองไทย ไปดูการรีดนมจากแม่โคใจดี บางตัวก็ใช้เครื่องรีดนม บางตัวก็ใช้มือรีด แต่ที่นโมชอบที่สุดก็คือ ได้ป้อนนมขวดโตให้ลูกโคตัวลาย น่ารักด้วยมือของนโมเอง แล้วไปดูขั้นตอนการทำนมโคไทยจอมพลัง ที่เอาน้ำนมมาจากแม่โคใจดี พี่คาวบอยเอานมมาให้นักท่องเที่ยวชิม มีให้เลือกหลากหลายรส รสสตรอเบอรี่ รสช็อกโกแลต รสกล้วยหอม รสหวาน และรสจืด นโมเลือกดื่มนมรสจืด และเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้าตัวโตสูง ก็เลือกดื่มนมจืดเหมือนกัน นโมจำได้ว่าเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน นโมดื่มหมดกล่อง แล้วหันไปบอกแม่ว่า แม่คะ นมจืดอร่อยจังเลย นโมชอบดื่มนมจืดมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็นั่งรถพ่วงเข้าไปชมทุ่งหญ้าเขียวชอุ่มสวยงาม อากาศเย็นสบาย มีฝูงโคนมกำลังกินหญ้าอยู่หลายตัว นโมได้นั่งใกล้กับเด็กใส่เสื้อสีฟ้าตัวโตสูงคนนั้น นโมยิ้มให้ แล้วพูดว่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อนโม ชอบดื่มนมรสจืด พี่ชื่ออะไรหรือคะ อืม พี่ชื่อสาธุ ชอบดื่มนมรสจืดเหมือนกันเลย พี่คาวบอยบอกว่า อาหารของโคนมที่นี่นอกจากจะกินหญ้าสด กินหญ้าแห้ง ยังกินหญ้าหมักที่เสริมวิตามินอีกด้วย รถพ่วงพาพวกเรามาอยู่ที่ฟาร์มม้าแคระ มีม้าแคระไว้บริการให้เด็กๆขี่ พี่สาธุขี่ม้าแคระ นะโมก็ขี่บ้าง แต่นะโมไม่อยากให้พี่คาวบอยจูงม้าเดิน นะโมอยากให้ม้าวิ่งโดยไม่ต้องมีคนจูง เหมือนในหนัง พี่คาวบอยบอกว่านะโมยังตัวเล็ก ขาสั้นอยู่ กลัวจะตกม้า เอาไว้ให้หนูตัวโตสูงอีกหน่อยก่อนนะ แล้วถึงจะทำแบบนั้นได้ พี่คาวบอยพาไปเที่ยวอีกหลายที่จนเย็น วันนี้นะโมสนุกมาก พ่อซื้อนมโคไทยจอมพลังรสจืด กลับมาให้นะโมกินที่บ้านด้วย ระหว่างทางกลับบ้าน นะโมบอกพ่อว่า นะโมอยากตัวสูง เพราะพี่คาวบอยบอกว่า ถ้านะโมตัวสูงอีกหน่อย แล้วไปหัดขี่ม้า ก็จะขี่ม้าแบบไม่ต้องมีคนจูงได้ พ่อบอกว่าถ้านะโมอยากตัวโตสูง นะโมต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ หมั่นออกกำลังกาย ที่สำคัญต้องดื่มนมทุกวัน การดื่มนมจะช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต แล้วก็แข็งแรงมากๆด้วยลูก ตอนค่ำนะโมขอนมแม่อีกหนึ่งกล่อง นะโมดื่มนมหมดแล้ว บอกว่า แม่คะ นมจืดอร่อยจัง นะโมแปรงฟันก่อนนอนเสร็จแล้ว แม่ก็พาเข้านอน แล้วแม่ก็พูดว่า เราควรเลือกดื่มนมรสจืด เพราะมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ดื่มแล้วฟันก็จะไม่ผุ แล้วก็คุ้มค่ามากๆนะจ๊ะลูกจ๋า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับนิทานเรื่องนี้ มีเด็กๆคนไหนอยากตัวโตแล้วก็ตัวสูงเหมือนน้องนโมบ้างคะ อ่า ถ้าเด็กๆอยากเป็นเช่นนั้นนะคะ เด็กๆจะต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หมั่นออกกำลังกาย และที่สำคัญนะคะ ดื่มนมค่ะ เพราะว่านมจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงค่ะ และให้เด็กๆเจริญเติบโตแข็งแรงได้เหมาะสมตามวัยนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูม่อนฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ